และผมเองจากจังหวัดยะลา และก็ท่านทวีนะครับ ในฐานะ ที่เป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชาติ เราจะมาแถลง กรณีทหารพราน ยิงชาวบ้าน ที่บ้านที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะครับ ซึ่งวันนี้ ทางสส กูเฮง ยาวอหะซันนะครับ ในฐานะสสจังหวัดนราธิวาส ก็จะมาพูดถึงข้อเท็จจริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าข้อเท็จจริงนั้นตรงหรือไม่กับทางที่โฆษกกรมน.หรือกองทัพภาคที่ 4 ส่วนหน้าได้แถลงต่อสื่อมวลชน แต่สิ่งที่เรา ตั้งข้อสังเกตคือว่า เหตุการณ์ทหารพรานฆ่าผู้หญิง มุสลิมที่อำเภอตากใบนั้น กลับกลาย ไม่มีสื่อมวลชนไปทำข่าว เราก็เลยตั้งข้อสังเกตสงสัยว่าเกิด อะไรขึ้นในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่พี่น้องประชาชนถูกกระทำแล้ว ไม่สามารถนำมาสื่อสาธารณะที่เป็นสื่อสารมวลชน ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้ข้อเท็จจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะขอให้ทางกูเฮง ยาวอหะซันนะครับ ซึ่งเป็นสสในพื้นที่ได้แถลงข่าวกรณีนี้นะครับ เชิญครับ
ขอขอบคุณครับทางสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้มีเรื่องร้องเรียนและเป็นเหตุการณ์ค่อนข้างจะสะเทือนขวัญความรู้สึกของ ชาวบ้านพี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเราได้ทราบอยู่แล้วฮะเหตุการณ์อย่างนี้เกิดซ้ำๆซากๆมาตลอด แล้วก็ค่อนข้างจะไม่มีความชัดเจน หลังจากเกิดเหตุการณ์ไม่มีการจับกุมไม่มีการแถลงข่าว และไม่มีการแจ้ง ดำเนินคดีอย่างชัดเจนให้สาธารณชนได้รับรู้เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาไม่สบายใจ วันนี้ผมจะเล่ารายละเอียดนิดนึงนะครับ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม เวลา 12.00 น.ได้มีการใช้อาวุธปืนยิงนางสาวนูรีดายาโกอายุ 44 ปีเสียชีวิตบริเวณหน้าบ้านเลขที่ 129 ตำบลจิเหนะครับ หมู่ที่ 6 อำเภอตากใบนราธิวาส เหตุการณ์ดังกล่าวเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรตากใบนะครับ สามารถจับกุมผู้ต้องหา ผู้ก่อเหตุได้พร้อมอาวุธปืนพกติดตัว ต่อมาทราบภายหลังว่าชื่อสิบเอกสหชาติขอแป้น สังกัดร151,003 ค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอแจร้อง จังหวัดนราธิวาส ทางสารวัตร ได้ให้ข้อมูลว่าหลังจากที่ผู้ก่อเหตุได้ยิงผู้เสียชีวิตเสร็จแล้วนี่ มีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์และจำป้ายรถได้ คือวันนั้นนี่หลังจากได้ยิง ผู้เสียชีวิตได้ขับหลบหนีไปก่อน และได้กลับมาซ้ำรอบสอง ทีนี้ชาวบ้านก็จำได้ก็เลยช่วยกันจับ ทางตำรวจก็จับได้นะ ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ 2 กิโลเมตร หลังจากจับกุมตัวนะครับ ตำรวจบอกว่าผู้ก่อเหตุคือสิบเอกสหชาติมีอาการมึนเมา เนื่องจากเสพยาเสพติดเกินขนาดเป็นจำนวนมาก และผู้ก่อเหตุได้ให้การว่าไม่รู้จักผู้ตายแต่ยิงเพราะประสาทหลอน คือเขารู้สึกว่าประสาทหลอนว่าคนชื่อยะนี่ คือเขาต้องยิงให้หมด วันนั้นดีที่ว่าเจอเขารู้สึกว่าน้องชื่อยะมีคนนี้คนเดียวเลยยิงไปคนเดียว ถ้ามีอีกคงอาจจะบานปลายแต่ดีที่ว่าวันนั้นได้จับกุมตัวไว้ก่อน ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องสะเทือนขวัญ และเกิดบ่อยในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ในกรณีเจ้าหน้าที่ของรัฐนี่ ไปทำร้ายหรือไปฆ่าชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ แล้วสะเทือนขวัญที่ว่าวันนี้นี่ ยิงต่อหน้าหลานอายุ3ขวบ หรือเป็นผู้หญิงที่มีครอบครัวมีลูก4คนลูกคนเล็กเนี่ยอายุ8ขวบ แล้วก็หลานอายุ3ขวบซึ่งยิงต่อหน้าหลานอายุ3ขวบ ส่วนเรื่องที่ชาวบ้านพี่น้อง ชาวตากใบอยากจะเห็นนั่นคือความเป็นธรรม เพราะว่าเรื่องนี้นี่ ทุกครั้งที่มีการแถลงข่าวยอมรับว่าเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ แต่เบื้องหลัง อาจจะมีการข่มขู่ไม่ให้เป็นพยานเหมือนกรณีเขาตะเวในพื้นที่ผมอะ เบื้องหน้าเบื้องหลังเป็นคนละเรื่องกัน ทุกคนมีความลำบากใจอึดอัดใจกับกระบวนการทาง ความยุติธรรม วันนี้ผมอยากจะให้ท่านพันตำรวจเอกทวี สอดส่อง ซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคผม ได้ มาพูดกับพวกเราว่าสิ่งที่เราต้องการหรือชาวบ้านชาวตากใบทุกคนอยากเห็นคืออะไรครับ ขอบคุณครับ
ครับเรียนสื่อมวลชนนะครับ คือกรณีนี้เป็นการเป็นที่ยุติในข่าวทั้งฝ่ายทหารและก็ประชาชนว่าการสังหารหรือการฆ่าผู้หญิงเนี่ย เป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ ที่เป็นทหาร แล้วยังรับราชการอยู่นะ ประเด็นสำคัญก็คือว่า เมื่อมีการเสียชีวิตเนี่ย ความยุติธรรม กับคนเสียชีวิตกับครอบครัว โดยความยุติธรรมหนึ่งคือประชาชนเนี่ยยัง ไม่ค่อยเชื่อมั่น ตามข่าวที่ทหารออกมา คือทหารก็รับอยู่แล้วล่ะว่าเป็นการกระทำทหารว่าเราอยากจะรู้ว่ามันมีกระบวนการอะไรหรือไม่ คราวนี้ปัญหาใหญ่ของภาคใต้ก็คือ เวลาทหารกระทำผิดที่อ้างว่าไม่มีพลเรือนร่วมด้วย หรือคนอื่นร่วมด้วยเนี่ย จุดหนึ่งก็จะไปอยู่ศาลทหาร ซึ่งศาลทหารเนี่ย คือจะไปนิยามว่าถ้าทหารกระทำผิด จะไปศาลทหาร จะต่างกับข้าราชการอื่นข้าราชการอื่นแม้แต่ผู้พิพากษากระทำผิดเนี่ยนะ หรือตำรวจกระทำผิดเนี่ย ก็จะไปศาลยุติธรรม ซึ่งในเรื่องนี้ จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่
บ่อยครั้งที่มีการกระทำของเจ้าที่ทหารเนี่ยประชาชนก็เกิด ไม่ไว้วางใจ ไม่ไว้วางใจทั้งกระบวนการสอบสวน ไม่ไว้ใจทั้งกระบวนการพิจารณา แม้ว่าทหารจะอ้างว่า ศาลทหารกับศาลยุติธรรมเนี่ยจะมีความยุติธรรมเท่ากัน อันนั้นก็เป็นเพียงคำพูด ดังนั้นในเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นและมีถือว่าเป็นอุกชะกัน แล้วที่ทิ้งไว้คือผู้ได้รับผลกระทบจากการสังหาร ก็มีลูกมีบุคคลต่างๆ อย่างน้อยเบื้องต้นเนี่ยก็อยากจะฝาก ตำรวจหรือผู้เกี่ยวข้องเนี่ย ต้องทำอย่างตรงไปตรงมา เปิดเผยและถ้าเป็นไปได้ ก็อยากให้หน่วยงานในพื้นที่ โดยเฉพาะอาจจะเป็นสปต.ก็ได้ หรือเป็นหน่วยงานใดควรจะมีตั้งกรรมการอิสระ ที่มีตัวแทน บุคคลที่ ผู้เสียหายหรือผู้ตาย ครอบครัวผู้ตาย หรือคนในชุมชนไว้วางใจเนี่ยเข้ามาเป็นกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมด เพราะเหตุการณ์ลักษณะนี้ เกิดขึ้นตลอด บางทีไม่เกิน 2-3 เดือนก็เกิด 2-3 เดือนก็เกิด แล้วมันจะเป็น เหตุการณ์ที่เหมือนไม่มี จุดจบของการใช้ความรุนแรง แล้วความรุนแรงหนึ่งก็เกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วพอจบไปสักระยะหนึ่ง ก็ ประชาชนก็มองเหมือนคนผิดลอยนวล สิ่งหนึ่งที่เคยอยากจะฝากว่า ทั้งเรื่องการดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด การให้ความยุติธรรมกับคนที่เสียชีวิตกับครอบครัว และการเยียวยาฟื้นฟูต้องทำโดยเร็วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรียกร้อง ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย เอาให้ข้อมูลกับ ครอบครัวของผู้เสียหาย ไม่ใช่ปล่อยให้ เรื่องปิดบังก็ฝากทางสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ถ้า สื่อมวลชนก็เป็นความยุติธรรมชนิดหนึ่ง ถ้าเอาความจริงรอบด้านมาเปิดเผย ก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยมีความเชื่อมั่น และที่สำคัญการเปิดเผยความจริงเนี่ยจะทำให้สถานการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้ดีขึ้นครับ ก็เลยอยากจะฝาก และทางพรรคก็จะ ได้ทำการติดตาม อย่าง เพื่อ ให้ความจริงปรากฏ โดยเร็วนะครับครับ ขอบคุณมากครับ